เป็นคำทำนายโดยรวม ไม่ใช่การทำนายส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรัก <coughs> ของชาวราศีธาตุน้ำค่ะ มีนกรกฎ พิจิกที่อยู่ในราศีลัคนาดาวศุกร์ประจำช่วงวันที่ 1-10 มกราคม 2568 นี้นะคะ การทำนายจะมีทั้งหมด 3 part ค่ะ คนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ Time Stamp จะอยู่ใต้ description box แล้วก็คอมเมนต์ปักหมุดนะคะ สำหรับ คนโสดก่อน สถานการณ์ความรักคนโสดนะคะ Temperance 10 ดาบ เพิ่งโสดได้หมาดๆเด่นมาก เพิ่งโสดแบบไม่เกินเดือน เด่นสุด นะคะ เด่นสุดๆ คุณต้องรับมือกับสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็ว มันจะรู้สึก ยังเจ็บอยู่ ยังเสียใจอยู่หรือเห็นภาพอะไรที่มันบาดตาบาดใจเจ็บเสียใจ โอกาสใหม่ๆเข้ามาคุณรู้สึกว่าคุณ เหนื่อย คุณเหนื่อย คุณกลัวว่าคุณจะผิดหวังอีก คุณกลัวว่าคุณจะเสียใจเข้ามา จะมาทำให้ฉันเสียใจใช่ไหม เข้ามาจะมาหลอกฉันใช่ไหมโน่นนั่นนี่มันเต็มไปอยู่ในหัวของคุณ นะคะ ความดิ่งดาวในใจ ความรู้สึกผิดหวังในใจ คุณยังจดเก็บทุกรายละเอียด อยู่ในความคิด มันรีรันอยู่อย่างนั้น คิดวนอยู่อย่างนั้น คิดวนไป คิดวนมา คิดวนไป คิดวนมา จากสิ่งที่คุณยังจดบันทึกอยู่ในความคิดและในใจของคุณ มันจะต้องมีการเริ่มอะไรบางอย่างก่อน แต่โอเคแหละ คุณอยากจะเสียใจ คุณให้เวลา กับมัน กี่วันว่าไปนะคะ แล้วหลังจากนั้นคุณต้องลุกขึ้นมาให้ได้ อ่ะ ขอดูคู่กรณีสิ สถานการณ์ความรักเขาเป็นยังไง จับเหม็น เจ็ดดาบ ถ้าเขาไม่จริงใจก็อย่าหวังว่าเขาจะยังจริงใจกับใคร ไม่จริงใจอย่างไรก็ไม่จริงใจอย่างนั้น โกหกหลอกลวงอย่างไรก็โกหกหลอกลวงอย่างนั้นกับคนต่อๆไป ใช่ค่ะ เขาลันลากับความรักความสัมพันธ์ และแน่นอนว่าเขาก็มีคุยคนนี้และคุยคนนั้นคุยไปเรื่อยๆ ปกปิดปิดบังนะคะ ไม่เปิดเผยความจริง และไม่ต้องแปลกใจด้วย เขาก็เจอคนที่เหมือนเขาด้วยเหมือนกัน เขาเจอคนที่ทำเหมือนกันกับเขา และเขาก็โดนแบบนั้น โดยที่ เหมือนจะคิดว่า โอ๊ยไม่ใช่หรอกมั้ง โอ๊ยไม่ใช่หรอกมั้ง สุดท้ายก็นั่นแหละ ก็โดนเหมือนกัน เป็นยังไงก็เจออย่างนั้น ชีวิต ไม่มีอะไรมาก ไม่มีอะไรมาก คุณจะพูดอะไรเลย อ่ะ 3 ใบ สถานการณ์คนโสด บางคนยังรู้สึกว่ายังรอที่จะไกล่เกลี่ยหรือยังอยากที่จะมีการพูดคุยเคลียร์อะไรบางอย่างเกี่ยวกับคนคนนี้ คุยเคลียร์อะไรบางอย่างเกี่ยวกับคนคนนี้ คุณรู้สึกเหมือนกำลังโดนควบคุม <coughs> บางครั้งที่คุณรู้สึกเหนื่อย ท้อหรือมีการดิ่งดาว เศร้า เกี่ยวกับคนคนนี้ มันเหมือนโดนควบคุม โดนชักใย คือคุณไม่ได้อยากเสียใจอ่ะ คุณไม่ได้อยากนึก แต่คุณโดนพลังงานเกี่ยวกับคนคนนี้ หรือความคิดของคุณมันดึง มันควบคุมให้คุณได้คิด อะไรอย่างเงี้ย คุณอยากจะมีแผน คุณอยากจะจัดการเรื่องนี้ ให้มันจบๆ ให้มันจบๆไปเลยอ่ะ ไม่อยากจะต้องมานั่งวนไปวนมาวนไปวนมาเกี่ยวกับคนคนนี้อีกแล้ว คือพูดง่ายๆว่าคุณไม่ได้อยากจะอยู่ตรงนั้นขนาดนั้นอ่ะ โอเค ความคิดความรู้สึกที่คนคนนี้เขามีให้คุณนะคะ โอ้โห เขายังอยากได้โอกาสจากคุณอยู่ เพื่อทำให้คุณเจ็บอีกอ่ะ คือเขาเป็นคนที่ประมาณว่า เมื่อไหร่ที่ฉันคิดถึงเธอ ฉันก็อยากจะคิดถึงเธออ่ะ ฉันอยากจะคุย ฉันก็จะคุย ถ้าฉันไม่อยากคุย ฉันก็จะไม่อยากคุย คือแล้วแต่ตัวเองมาก ก็คือไม่ได้สนใจเลยว่าการกระทำพฤติกรรมของเขามันจะส่งผลต่อใจคุณยังไง เขารู้ด้วยนะคะว่าเขาทำให้คุณเจ็บปวดมามหันต์สาหัสสากรรจ์ขนาดไหน เขารู้อยู่แก่ใจ แต่เขาคิดว่าวันหนึ่ง เวลาผ่านไปคุณดีขึ้น เขาอยากจะคุยเขาก็ทักมา คุณก็คงจะไม่เจ็บแล้วมั้ง อะไรประมาณนี้ คือเป็นอะไรที่แบบ มันจะพูดยังไง มันเลวร้ายเกินเหตุ เกินไปคนเรานะคะ ฝั่งคุณล่ะคะ คิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขาบ้าง มันยังมีบางอย่างในอดีตอะที่คุณยังรู้สึกว่ามันยังไม่เคลียร์ มันน่าหงุดหงิดมากเวลาที่คุณย้อนคิดกลับไปแล้วคุณหงุดหงิดคุณโกรธคุณไม่พอใจนะ แต่ก็ยังมีความหวังว่าเราจะได้เคลียร์อะไรบางอย่างในใจตรงนั้นน่ะ ไม่ว่าจะเป็นคำขอโทษคำอธิบายอะไรก็แล้วแต่ พูดมาสักทีพูดมาเถอะ แต่ก็ไม่เคยได้พูดสักที หรือการบกกลับมาของเขา มันก็ไม่ได้เคลียร์ในใจคุณสักที บางทีที่เขานึกคิดถึงคุณหรือที่คุณเสียใจมันเป็นการเชื่อมอะไรบางอย่างกันในสิ่งที่เรามองไม่เห็นในจิต แต่พลังงานที่ออกมามันอาจจะทำให้คุณรู้สึกไม่แฮปปี้กับตรงนั้น เพราะว่ามันไม่ได้มีการเคลียร์อะไรกันที่มันชัดเจนมากพอ แต่มันเป็นการตอกย้ำ สิ่งที่มันเจ็บปวดข้างในลึกๆจากสิ่งที่ผ่านมาแล้วนั่นเองนะคะ <coughs> โอเค บทสรุปและ ไพ่แนะนำ 5ถ้วย disappointment คือคนใหม่เข้ามาเราก็รู้สึกว่ามันไม่ได้อ่ะ มันไม่ได้เลย คุณจะต้องเติบโต การเติบโตมันคือการต้องกระเทาะเปลือก <coughs> กระเทาะเปลือก มันก็ต้องมีการบาดเจ็บ และคุณกำลังได้รับการบาดเจ็บนั้นเพื่อกระเทาะเปลือกตัวเอง เพื่อเติบโต แล้วก็กลับมามีความสุขให้ได้อีกครั้ง คุณต้องผ่านความเจ็บปวดนี้ไปให้ได้ ความเจ็บปวด ความเสียใจ ความผิดหวังตรงนี้ค่ะ คุณต้องกระเทาะมันออก กระเทาะมันออกไป เพื่อเป็นเมล็ดพันธุ์ที่เตรียมจะงอกออกมา แล้วตอนจะงอกออกมาก็ต้องเจ็บอีกถูกไหม มันต้องงอกออกมาจากเมล็ด แต่พอมันงอกมาแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะ มันก็เกิดความชาย ความเติบโต ความสุขต่อจากนั้นไปอีก ผลิใบออกดอกออกผลต่อไป แต่คุณต้องกระเทาะสิ่งเหล่านี้ออกให้ได้นะ 3ใบสิ ยังไง Stop complaining โอเค คือคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณอยากจะด่าเขาในบางที คุณจะพูดแรงๆ หรืออยากจะแบบถามอยากจะพูดด้วยนั่นนี่กับเขา จนคุณรู้สึกว่า บางทีฉันก็อาจจะต้องหยุดที่จะต้องพูดด้วยนั่นนี่สักทีอ่ะ หรือรอเขาในการที่จะด่าหรือจะถามหรือจะอะไรใดๆนะคะ บางคนน่ะ เป็นคนที่ไม่คือเชื่อในตัวเอง แล้วก็ไม่รับคำปรึกษาจากคนอื่น หรือรับคำแนะนำจากใครประมาณว่าฉันก็คิดว่ามันแบบนี้มันถูกอะไรเงี้ย แล้วสุดท้ายคุณก็เฟลซ้ำซากซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก เพราะการที่ไม่ฟัง หรือฟังแหละแต่ไม่ทำ นะคะ อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับอีโก้ คุณต้องการคนรักที่เป็น soulmate นะ และบางคนคิดว่าเขาเป็น soulmate ด้วยซ้ำ เพราะว่าฉันยังติดอยู่ตรงนี้ ฉันยังคิดว่าฉันโน่นนั่นนี่ คิดว่าเขาเป็น soulmate ทั้งที่มันไม่ใช่ค่ะ เขาแค่ playfulness ค่ะ เขาแค่เข้ามาขำๆเท่านั้น แล้วก็มา make the effort วนไปวนมาแต่ไม่จริงจังสักที และคุณยังเชื่อว่าสิ่งดีๆมันยังเกิดขึ้นเกี่ยวกับคนคนนี้ แล้วเมื่อไหร่คุณจะกระเทาะเปลือกตัวเองได้ อันดับแรกเลยคุณต้องเปิดใจที่จะรับฟังคำปรึกษาจากคนอื่นๆบ้างอะไรเงี้ย นะคะ โอเค part ของคนโสดก็ประมาณนี้นะคะ ไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปค่ะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนคุยนะคะ สถานการณ์ความรักในฝั่งคุณ โอเค ตึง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  เครียด ทำไงดี สถานการณ์นะ ค่อนข้างเครียดและทำยังไงดี จะไปต่อหรือพอแค่นี้ จะไปต่อหรือพอแค่นี้อาจจะเผชิญหน้ากับสิ่งที่เรียกได้ว่าการบล็อก หรือการปิดกั้น ปิดกั้นที่แบบอาจจะไม่ได้บล็อกแต่ไม่คุยกัน ไม่เคลียร์กัน หรือบล็อกเลย จากตัวคุณเองหรือจากตัวเขาแล้วรู้สึกว่าการที่จะได้มาคุยกันหรือมาเคลียร์ใจกันเนี่ยมันยาก มันเต็มไปด้วยอารมณ์ที่หงุดหงิด เราไม่อยากจะเชื่อว่ามันเป็นอย่างนี้เราไม่โอเคที่เขาเป็นอย่างนี้ด้วย เรายังรู้สึกว่าจริงๆลึกๆอะคุณไม่ได้อยากให้มีเรื่องราวที่มีประเด็นปัญหาจนทำให้ต้องห่าง หรือไม่คุยกัน หรือเป็นสถานการณ์ถึงจุดที่ต้องยังไงต่อไปต่อหรือพอแค่นี้คือตอนนี้คุณอยู่บนใบบัว ที่ไม่รู้มันจะร่วงลงไปไหม ยังไง หรือจะต้องก้าวไปตรงไหน ในความสัมพันธ์นี้ ดูฝั่งเขาสิ สถานการณ์ยังไง เขาดูชัดเจนแล้วอะ รู้สึกว่าเขาตัดสินใจชัดเจนแล้ว ว่าเขา move on เป็นความสัมพันธ์คนคุยที่มีปัญหา เขา move on เขาไปเริ่มต้นใหม่เพราะว่าเขาเองก็มีคนใหม่เข้ามา เขารับรู้นะคะ เขารับรู้ว่าคุณดูอยากจะไปต่อ แต่สำหรับเขามันคือการตัดสินใจชัดเจนแล้ว ในที่นี้ธาตุไฟธาตุลมเด่นธาตุไฟเด่นที่สุดในฝั่งของเขา เมษสิงห์หรือธนูนะคะ กุมเมถุนหรือตุลที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ แต่ฝั่งเรายังตัดสินใจไม่ได้แล้วยังรู้สึกว่ามันไม่ควรจะเป็นอย่างนี้อยู่ แต่ฝั่งเขาก็คือชัดเจนไปแล้ว นะคะ3ใบค่ะ ให้กับสถานการณ์ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คุณอยากจะไกล่เกลี่ยกับเขาคุณอยากจะคอมโพรไมซ์อยากจะเจรจาอยากจะคุยกันก่อนอีกสักทีหนึ่งอีกสักรอบหนึ่งคุณรู้สึกว่าเขากำลังทำให้คุณเป็นคนผิดอยู่อะไรเงี้ย คุณรู้สึกว่าเขากำลัง manipulate คุณด้วย ในหลายๆอย่างจากที่ผ่านมา จากหลายๆอย่างที่ผ่านมาต้องการให้คุณทำให้เขาโน่นนั่นนี่ทุกอย่าง คุณรู้สึกว่าหลายๆอย่างมันก็เป็นสิ่งที่ดี ที่คุณได้เจอเขาคือคุณยังชอบเขานั่นแหละ แล้วคุณก็อยากที่จะให้เขากลับมาพูดคุยกับคุณอีกครั้งหนึ่ง ความคิดความรู้สึกค่ะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่ <coughs> เป็นคนเก่ง เป็นคนที่เก่ง แต่เป็นคนที่แข็ง <coughs> ขออภัยนะคะ เป็นคนเก่ง เป็นคนที่แข็งเกินไป แล้วค่อนข้างที่จะขี้หึง เขามองว่าคุณเนี่ยชอบคอนโทรลเขา ชอบควบคุม control แต่ในฝั่งคุณรู้สึกว่าเขาก็ควบคุม control คุณ อาจจะเป็นจุดที่ไม่มีใครยอมใคร มันก็เลยไม่มีใครยอม ไม่มีใครอ่อน คนหนึ่งอาจจะต้องการคนที่อ่อนกว่า อ่อนให้เขาอ่อนให้อีกคนหนึ่ง แต่ดันเป็นคนที่แข็งมากกว่าเรื่องของการตัดสินใจ หรือความรู้สึกที่ให้ในความสัมพันธ์นี้น้อยกว่า ก็เลย move on ได้ง่ายกว่านั่นเอง ซึ่งแน่นอนมันคือฝั่งเขา ต่อไปค่ะ คุณคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขานะคะ บางคนเป็นความรักทางไกลเป็นความรักโลกออนไลน์ คุณช็อกเหมือนกันกับสิ่งที่เกิดขึ้น มันเร็วเกินไปอ่ะ มันเร็วเกิน อะไรจะเร็วขนาดนี้ คุณกังวลอ่ะ คุณไม่รู้ว่าคุณจะต้องก้าวไปตรงไหน คุณยังไม่กล้าตัดใจ คุณยังไม่กล้า move on เพราะคุณยังรู้สึกว่ามันน่าจะยังมีโอกาสอยู่ มันน่าจะยังเป็นไปได้ ที่เราจะเคลียร์ใจกันได้อะไรประมาณเนี้ย แต่คือเขาก็คือเด็ดขาดชัดเจนก็คือไปแล้วนะ มันอยู่ที่เราแล้วแหละว่าเราจะเคลียร์ตัวเองอย่างไร ให้ผ่านไปได้นะคะ บทสรุปค่ะ แล้วไพ่แนะนำ สามดาบ heartbreak การตัดสินใจที่อาจจะเจ็บปวด แต่คุณยังลังเล คุณยังไม่แน่ใจ คุณยังอยากจะประคองมันเอาไว้ แต่ประคองได้แค่ฝั่งตัวคุณ ก็คือเก็บเอาไว้กับในใจในความคิดของคุณเอง เพราะอีกคนนึงเขาไปแล้วอะ มันคือการตัดสินใจที่ชัดเจนของเขาแล้ว การได้เคลียร์ใจต่อหลังจากนั้นค่อนข้างจะยากนะคะ สามใบสิ มันไม่แปลก มันไม่แย่นะ ที่คุณจะสงสัยหลายๆอย่างในความสัมพันธ์หรือในตัวเขาอะ แต่บางทีความมั่นใจของเราอะ จากก่อนหน้านี้นะ คุณอาจจะมีเป็นคนที่ค่อนข้างมั่นใจมาก อย่างที่หน้าไพ่ของขึ้นด้วยนะคะ ว่าเขาคิดยังไงกับคุณ ว่าคุณเป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่ strong เป็นคนที่ออกแนวควบคุม เขาเลยมองว่า โอเค คุณอาจจะคิดว่าเป็นคนที่เก่งอะไรเงี้ย แต่คุณไม่เข้าใจเลยเลย เขารู้สึกอย่างนั้น หรือจากหน้าไพ่อะกำลังเตือนคุณอย่างนั้น ไพ่เนี่ยแรงสักนิดนึงนะคะ จะเป็นการแรงที่อาจจะเป็นการด่าเลยด้วยซ้ำ เพราะนี่เองก็เปิดแล้วก็โดนด่าบ่อยเหมือนกัน ถ้าคุณอยากจะส่งข้อความหาเขาอะคุณส่งได้นะ แต่เขาอ่านมาอีกเรื่องนึง ประมาณว่าก็ส่งมาได้นะ แต่ว่าฉันอ่านไหมก็อีกเรื่องนึงอะไรประมาณนี้ เป็นคนเป็นฟีลแบบไม่ค่อยแคร์อะไรเท่าไหร่ อาจจะด้วยจากหน้าไพ่ว่าเป็นไพ่ I don't care Oracle มั้ง ก็เลยเป็นคำที่ อาจจะค่อนข้างแรงสักนิดสำหรับใครที่เซนซิทีฟก็ กดปิดกดผ่านไปก็แล้วกันนะคะ separation การแยกย้ายหรือการห่างออกไประหว่างคุณกับเขา ยังไงมันก็อาจจะเกิดขึ้นอะไรแบบเนี้ยในบางคู่หรือบางคนนะ ไม่ใช่ทุกคน เพราะมันไม่ใช่ดวงในกอในขอในคอนะคะ <coughs> ไพ่บอกว่าคุณจะต้องหันกลับมาโฟกัสตัวเองว่าคุณก็ต้องการความรัก และคุณก็ deserve ความรักที่ดีเหมือนกัน ไม่ใช่แปลว่าตัวเขาที่ deserve แล้วคุณไม่ deserve นะ แต่ความรักแบบไหนที่เรา deserve คนแบบไหนที่เรา deserve เรากำลังวิ่งตามอะไรอยู่ แค่นั้นแหละเราต้องหาคำตอบให้เจอนะคะ โอเคค่ะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สุดท้ายค่ะ part ของคนมีคู่นะคะไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรัก ชาวธาตุน้ำดูสิ โอเค Judgment 5เหรียญ The Moon ทำไมดู อื่นๆหน่วงๆสำหรับชาวธาตุน้ำในเรื่องราวความรักสักหน่อย จะเป็นความสถานการณ์ที่อาจจะทำให้คุณเหนื่อย หน่อย ห่างเหินนะคะ มันมีเรื่องราวที่คุณจะได้รับรู้ในช่วง ต้นเดือนเลยนะคะ แล้วเรื่องราวนั้นมันทำให้คุณเหนื่อย ข่าวสารนั้นมันทำให้คุณท้อ นิดหนึ่ง จะต้องรับมือกับ emotional ตัวเองเยอะ เพราะว่าคุณธาตุน้ำด้วย emotional จะเป็นคนที่ใช้ emotional เยอะนะคะ อ่อนไหวง่าย sensitive ไปหมด คุณไม่รู้ว่าคุณจะต้องเอาไงต่อดีอะแต่คุณก็รอนะ คุณรอข่าว คุณรออะไรบางอย่างจากคนรัก มันก็คงจะเป็นเรื่องที่ดีขึ้นหลังจากนั้น เมื่อเขาพร้อม เมื่อเขาโอเค เดี๋ยวเรามาดูฝั่งเขาแล้วกัน เพื่อให้มันชัดเจนขึ้น 9 ดาบ อาจจะเป็นอาการป่วย ไม่สบาย ความเครียด ความกังวล หรือบุคคลที่3หรือเกี่ยวข้องกับข่าวบางอย่าง ที่มันเป็นดักๆเทาๆ ดักๆเทาๆได้หมดเลยนะ พนันยาเสพติด ชู้สาว อะไรอีกอะ ได้หมดเลยอะไรเทาๆอะค่ะโกหกหลอกลวงหรืออะไรเงี้ย ก็แล้วแต่ เขาก็รู้แล้วแหละว่าโอเค มันอาจจะทำให้คุณได้รับรู้ตรงนั้นแล้ว แล้วเขาก็ไม่รู้ว่าเขาต้องทำยังไง ไม่กล้าสู้หน้าด้วยนะ เขาไม่กล้าสู้หน้าคุณ เครียด หรือถ้าเป็นในเรื่องของหนี้สิน ก็อาจจะเป็นไปได้ในอีกส่วนหนึ่ง เรื่องเงิน เรื่องหนี้สิน ใดๆ ท้อแท้เลย เขาก็ท้อ คุณก็ท้อ แต่เขาอะรู้สึกว่าเขาอาจจะเป็นฟีลหนีปัญหานิดนึง ไม่เชิงว่าเขาอาจจะคิดว่าเขาไม่ได้หนี แต่เขาแบบ ฉันขอแบบ สักแป๊บหนึ่งที่จะไปคิด หาวิธีหาทางออก หาวิธีการแก้ปัญหาอะไรเงี้ย เพราะเขาคิดไม่ออกจริงๆ เขาไม่รู้ว่าเขาจะต้องแก้ยังไงหรือต้องทำอะไร มันเป็นช่วงที่หม่นหม่นนะ สถานการณ์ดูสีหน้าไพ่ ทั้งคุณทั้งเขามันมีความหม่นหม่น แล้วเรื่องราวตรงเนี้ยค่ะ มันกระทบต่อความสัมพันธ์อีกทีหนึ่งไง จากเรื่องส่วนตัว มันเข้ามากระทบต่อความสัมพันธ์อีกที 3ใบ โอเค accident <coughs> overload ป่วย อย่างที่บอกเลย การป่วยเอ่ยนะคะ อะไรใดๆเอ่ยเนี่ย มันอาจจะทำให้เกิด ผลกระทบมาต่อความรู้สึกและสถานการณ์ในความสัมพันธ์ ก็ต้องทำอะไรก็จะต้องมีสติ แล้วก็ระมัดระวังตัว ถ้าอย่างเรื่องการเงินก็อาจจะเกี่ยวข้องกับหนี้สินการกู้ยืมต่างๆหรือให้ใครกู้ยืมต่างๆ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องมารับมืออะไรตรงเนี้ย สักนิด ต่อไปค่ะ มาดูว่าความคิดความรู้สึกเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง เขาพยายามปิดบังคุณไม่ให้คุณรับรู้อะ เพราะเขาเป็นห่วงความรู้สึกคุณ มองว่าบุคคลที่สามอะไม่เด่น จะเป็นเด่นเรื่องอื่น เรื่องสุขภาพ เรื่องการเงินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเขาก็กังวลเกี่ยวกับคุณ เขารู้ว่าคุณเป็นคนยังไง เขารู้ว่าคุณเป็นคนที่รักเขา ดูแลเขา เขาก็อยากจะดูแลคุณให้ดี แล้วเขาก็รักคุณมากด้วยนะคะ แต่เขาก็แบบ มันเศร้าอ่ะ มันเป็นเรื่องเครียดอ่ะนะคะ เป็นเรื่องเครียดที่เป็นห่วงความรู้สึกคุณเป็นหลักๆ ฝั่งตัวคุณน้อยใจนะ น้อยใจที่ได้รับรู้เรื่องราวเหล่านี้ ยิ่งเป็นความรักทางไกลเนี่ย ยิ่งเป็นห่วงเลย คุณไม่รู้ว่าคุณจะดูแลเขายังไง คุณไม่รู้ว่าคุณจะช่วยอะไรยังไงเขาได้บ้าง อยากจะอยู่ใกล้ๆเขา อยากจะอยู่ข้างๆเขา ถ้าเป็น long distance น่าอาจจะทำให้คุณรู้สึกเป็นกังวลสักหน่อย แต่เขาพยายามจะทำให้คุณนะคะ สบายใจขึ้น โดยที่เก็บ ความทุกข์เอาไว้กับตัวเขาเอง เราจะแบบ เฟดไปสักพักหนึ่งไปจัดการเรื่องราวของตัวเองอะไรประมาณเนี้ยนะคะ โอเคปะ บทสรุป 3ถ้วย Action oriented โอเค ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาของการให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ไม่เปิดไพ่ I don't care แล้วกันนะ ความสุข เราเก็บเกี่ยวได้ มันมีอยู่ในนี้ คือสิ่งหนึ่งคืออะไรรู้ไหม คือเขาเป็นห่วงคุณ เป็นห่วงความรู้สึกของคุณ นั่นคือความห่วงใยหรือความรักที่เราจะสัมผัสได้ ถึงแม้ว่ามันจะอยู่ภายใต้ปัญหาอะไรบางอย่างก็ตาม นะคะ ความแสดงออกค่ะ <coughs> แสดงออกความรัก แสดงออกไปเลย ไม่ต้องเขิน ไม่ต้องอะไรทั้งนั้นนะคะ คุณรักเขา คุณอยากบอกรักเขา คุณอยากให้กำลังใจเขา ก็ทำให้เต็มที่ โอเคค่ะ คลิปของชาวธาตุน้ำก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ